วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมพีเคพาเลซคอนเวนชั่น ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพพระมหานคร เวลา 9 นาฬิกา นางแก้วตา ชัยมโน ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการ ปปช.เป็นประธานเปิดโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต โดยมีนายธีรัตน์ บางเพ็ชร ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมด้านทุจริต เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ ต่อจากนั้นรองศาสตราจารย์ ดร.มาณี ชัยธีรานุวัฒน์ศิริ ที่ปรึกษาประธานกรรมการ ปปช.กล่าวนำแนวความคิดการใช้ประโยชน์จากการปักหมุดความเสี่ยงสู่การบูรณาการด้านการป้องกันการทุจริตและประโยชน์ที่จะได้รับ นายณัฐปกรณ์ ประเสริฐสุข เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ ได้ทบทวนข้อมูลหมุดความเสี่ยงต่อการทุจริตและข้อมูลแวดล้อมประจำปีพุทธศักราช 2563 ถึงพุทธศักราช 2565 ในพื้นที่ และการแจ้งแจงแนวทางการยกระดับการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตประจำปีพุทธศักราช 2566 การปักหมุดครั้งนี้ประกอบด้วย ชมรมstrongจิตพอเพียงต้านทุจริตภาคที่ 1 ภาคที่ 2 และภาคที่ 7 รวม 25 จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสระบุรี และมีคณะวิทยากรกลุ่มจากสำนักงานปปช.ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคของภาค 1 ภาค 2 และภาค 7 ประกอบด้วย นายราเชน ชมพูศรี เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ นายปราชญ์ การุณวงศ์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ นายนิธิ แพดำ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ นางสาววรางคณา กิจสัมพันธ์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตปฏิบัติการ นายรัฐศาสตร์ ต้องเตือนตน เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตปฏิบัติการ หลังจากนั้นได้แบ่งกลุ่มประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตระดับจังหวัดและในพื้นที่ภาคกลาง 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 แต่ละกลุ่มนำเสนอผลการประชุมเชิงปฏิบัติหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตระดับจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง และอภิปรายผลการวิเคราะห์หมุดความเสี่ยงต่อการทุจริตในระดับภาค ทั้ง 25 จังหวัด การปักหมุดครั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ให้แก่ภารกิจการป้องกันการทุจริตในระดับจังหวัดและระดับภาค เพื่อให้เกิดฐานข้อมูลประเด็นการทุจริตสำหรับการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ